สาวของเจียมเตรียมใจมาตามสัญญา นัดตบตา ผาแต้มแนมทางผู้บ่าว
อุ้ยจิบกาแฟยามเช้าถ้าเบิ่งแสงพระอาทิตย์แสงแรกบ้านอีสานเองค่ะอุบลราชธานีผาชนะใดผาแต้มมาเที่ยวกันได้นะคะ
มีวี่แวว ผู้อื่นหยอกกัน เมื่อตอน
สวัสดีค่ะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรานะคะตอนนี้ค่ะมาตั้งแคมปิ้งเขากำลังฮิตนะคะอยู่ที่ผาชนะใดค่ะที่นี่จะเป็นพระอาทิตย์แสงแรกของประเทศและตอนนี้นะคะมารอชมพระอาทิตย์และทะเลหมอกเขาก็มาแล้วด้วยอุ้ยเย็นสะใจจริงๆและได้เห็นทะเลหมอกสมดังใจปรารถนาภาคอีสานตอนนี้ค่ะอากาศดีขึ้นเรื่อยๆความหนาวเนี่ยเริ่มปกคลุมแต่ทีนี้ภาคใต้ค่ะต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่องถ้านับสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ฝนตกเป็นสัปดาห์ที่2แล้วเนี่ยค่ะและยิ่งวันนี้นะอันนี้คือช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะจุดที่สีส้มแดงๆบ้างน่ะนั่นคือฝนตกหนักและเริ่มเลยตั้งแต่ช่วงเช้านี้เลยค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรฝนตกหนักต่อเนื่องเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลมฝนประจำฤดูนะคะเขาพัดลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ฝนจะยาวไปค่ะสำหรับภาคใต้และเกิดขึ้นตลอดเวลาจะเริ่มก่อตัวในทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะแล้วก็ขยับจากภาคตะวันออกขึ้นมาที่ภาคตะวันตกเพราะฉะนั้นแล้วค่ะจังหวัดที่อยู่ริมฝั่งฝั่งตะวันออกทั้งหลายระมัดระวังฝนให้ดีนะคะฝนเนี่ยเขาจะมากับอะไรบ้างมากับดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะส่วนคลื่นณวันนี้พอฝนมันตกเยอะคลื่นก็สูงค่ะโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง2 เมตรขึ้นไปนะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งส่วนใครที่ไปเที่ยวฝั่งทะเลอันดามันระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ พอพูดถึงเรื่องของลมหนาวถึงไหนแล้วเนี่ยค่ะเส้น 2016 แตะที่ภาคอีสานแล้วค่ะอุดรหนองคายเลยอากาศหนาวลงทุกวันเลยค่ะแต่ทีนี้ภาคกลางที่กำลังรออยู่นะคะภาคกลางกรุงเทพมหานครเห็นไหมคะเส้นสีแดงนี่คือแสดงของลักษณะของความชื้นยังค่ะหนาวยังไม่มาแถมอาจจะมีฝนได้นะคะโดยเฉพาะช่วงเย็นนะคะแล้วลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไปไหนมาไหนช่วงเย็นๆอาจจะต้องพกร่มสักนิดหนึ่งนะคะจะเห็นว่าเห็นสีเขียวๆไหมคะสีเขียวๆนี่คือลมหนาว น้อยมากค่ะพื้นที่ภาคกลางเนี่ยเขาแตะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะก็ต้องรอไปก่อนนะคะ พอพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศที่หนาวโอ้ยคนที่เขาไปเที่ยวดอยอินทนนท์ช่วงนี้ก็สมใจอยากเขาแล้วค่ะเห็นไหมคะไปยืนรอชมพระอาทิตย์รวมถึงดูทะเลหมอกแต่ทีนี้หลายคนอยากจะไปดูเหมยขาบอ้าวไม่มีค่ะความเย็นอาจจะไม่พอนะคะช่วงนี้เพราะอุณหภูมิอยู่ที่11องศาเซลเซียสพอชมทะเลหมอกกับพระอาทิตย์ถ่ายรูปเซลฟี่กันเก็บไว้ลง IG บ้าง Facebook บ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วลงมาข้างล่างอย่าลืมช็อปนะคะช็อปอะไรช็อปอะโวคาโดกับบัวหิมะค่ะเนี่ยค่ะช่วยกันหน่อยอุดหนุนกันหน่อยช่วงนี้เปิดประเทศแล้วค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะภาคใต้ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างต่อเนื่องเตือนกันไปเลยนี่คือที่นครศรีธรรมราชค่ะฝนยังตกหลายพื้นที่นี่คือชุมชนปากนครอยู่ริมทะเลคลื่นสูงลมแรงน้ำทะเลหนุนอีกช่วงนี้ท่วมบ้านเรือนประชาชนไปหมดแล้วค่ะชาวบ้านต้องขนย้ายเข้าของไปสู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัยส่วนเรือก็ต้องขยับค่ะไปจอดในคลองซอยเพื่อป้องกันคลื่นซัดจนได้รับความเสียหายค่ะเตือนกันต่อเนื่องนะคะภาคใต้ภาคอีสานบ้านดิฉันก็ อากาศเย็นค่ะและอากาศเย็นล่ะเป็นยังไงอากาศเย็นก็ต้องระมัดระวังสิคะเตรียมร่างกายให้พร้อมช่วงเช้าๆก็ออกกำลังกายนิดนึงทานวิตามินซีดื่มน้ำอุ่นหรือว่าจิบกาแฟอุ่นๆแบบดิฉันเนี่ยเอาไม่ถอดหน้ากากก็จะจิบยังไง จิบสักจิบสองจิบแล้วก็ชมพระอาทิตย์ไป เหินฟ้า